อ่ะนี่นะครับใส่ถ่านมาก็จะเป็นอย่างนี้นะตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันสามารถเก็บอย่างนี้ได้ไหมแล้วมันก็เปิดอย่างนี้ได้ แล้วก็กดทิ้ง นี่ครับกดปกติจะเป็นเสียงเสียงฟันนะเสียงฟันฟันหน้ามึงไอ้เหี้ยนะ นะส่วนบุ๊ก บุ๊กมันน่าจะเป็นตัวเดียวในเรื่องเลยที่ที่มีไฟนะตัวอื่นแม่งไม่มีไฟไอสัตว์ไอ้เหี้ยตัวอื่นไม่มีไฟ อ่าตัวนี้จะมีเสียงตัวนี้เสียงเสียงค่อนข้างเยอะเสียงจะค่อนข้างเยอะเห็นไหมจะมีเสียงพูดเสียงเหี้ยอะไรเยอะเนี่ยเนี่ยเหมือนกูพูดเนี่ยกูเพ้อเจ้ออยู่เนี่ย กินโนโบกิกินโนโบกิ กินโนโบกิคินโนโบกิกินโนโบกิไม่รู้ว่าแปลว่าเหี้ยอะไรดาบเงินดาบทองหรือเปล่า อืมไซโคปะโทเหี้ย นี่เนี่ยเสียงเยอะอยู่เห็นไหม อ่าก็มีเสียงแปลงร่าง วิธีเล่นก็อย่างนี้ป่ะวะ เท่าที่ผมรู้นะน่าจะอ่ะน่าจะใส่ตรงนี้น่าใส่ตรงนี้ อ่าไซโคปะโท อ่า ไซโค Shining Sword อ่านี่เป็นไซโค Shining Sword นะครับไซโค Shining Sword บอกว่าตะโกนแหกปากว่าไซโคไอสัตว์เจ็ดแม่มูเตคีไอเหี้ยถ้าเรากดฟันจะเป็นยังไงเอ่ย หนึ่งทีไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรแล้วกดฟันก็จะเป็นปกติแล้วนะครับกดฟันก็จะเป็นปกตินะเดี๋ยวมาลองเล่นกับ belt ไอเหี้ย belt ก็จะเป็น belt โง่ๆไอเหี้ยนะอ่ะอย่างไอตัว belt นะครับก็จะคล้ายๆของคาลิเบอร์นะ ก็จะคล้ายๆไอ้เหี้ยปัดโทพ่อมึงไอสัตว์เอาออกก่อนนะเอาอันนี้ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปุ๊บเอาเหี้ยปิดพัง ไอสัตว์พังเอาไม่ใช่พังตรงนี้ก็จะมีนะครับกลไกกดแล้วก็ดึงออกนะกดแล้วก็ดึงออก นะครับ อะไรวะ กดตรงบุ๊กจะไปไม้ตายอ๋อเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองใหม่ อ๋อตรงนี้ถ้าเปิดปกติก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะ อ่าก็จะบอกกินกะกินกะน่าจะเงินกับทองเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองใหม่กดตรงบุ๊กจะไปไม้ตายเหรอวะอ๋อเออตรงไม้ตาย อ่ะข้ามไปข้ามไปนกคูนกคูนกคู อ๋อข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้เพราะว่าเสียงแม่งมาจาก จากดาบด้วย อ่ะเดี๋ยวลองไม่ตายเดี๋ยวลองไม่ตายแล้วเดี๋ยวก็จะไปเป็นตรงเบลต์แล้วเดี๋ยวกูจะลงเลย อาวุธเงินธาตุทองอ่ะกดไม่ตายครับ ไซโคปะโทเออปะโทปะโทเฮียอะไรไม่รู้สัตว์ โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับของอันนี้ของเวอร์ชั่นปกตินะแต่อันนี้เวอร์ชันเล่นกับ belt เวอร์ชันเล่นกับ belt เวอร์ชันเล่นกับ belt belt อย่างที่บอกก็เหมือนของจาโอดากอนตรงนี้ก็จะมีปุ่มโง่ๆมาให้กดน่าจะกดแล้วเด้งออกมานะครับเดี๋ยวลองดูไอ้เหี้ย เอาใส่มาใส่ไซโคมานะครับ มึงก็ต้องใส่ตรงนี้นะถลอกแน่นอนไอ้เหี้ยใส่ลงไปเออ นี่ก็จะเป็นเพลงครับ เฮนชิน อ่ากดแล้วกลางออกนะครับ วิธีเล่นก็จะเหมือนดาบไอ้เหี้ยแต่คือดาบมึงเสียบไป เสียบไปก็ต้องกดเหมือนกัน ตัวนี้นะมันจะมีสายมาให้ด้วย ตัวนี้มันมีสายมาให้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเข็มขัดมันมีสายมาให้มึงอยู่แล้วนะแล้วก็มันจะมีล็อกหลังมาให้ด้วยก็เป็นสีเทาๆก็เป็นสายกับล็อกหลังโง่ๆที่ ที่ตรงไหนก็หาได้อะ อ่ะไซโคปะโทไอ้เหี้ย ปะโท ก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลย กุดลักโชคดี กดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม อันนี้คือกับเบลประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปมันจะเป็น Sword X-Man